สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับหรือว่าวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาทำเป็นตัว alidropship กันนะครับหรือว่าทำเป็นธุรกิจ dropshipping นะครับซึ่งดึงสินค้ามาจากของ AliExpress นะครับแล้วก็ไปขายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงเนาะผมจะสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างในส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเว็บกันก่อนดีกว่าเนาะว่าจะได้เว็บประมาณไหนนะครับเว็บของเรานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ okdeal.shop นะครับซึ่ง ผมจะทำให้ดูก่อนแล้วผมก็จะล้างทำใหม่ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับโอเคอย่างแรกเราก็ใส่สไลด์นะครับเราสามารถลากตรงนี้ไปที่ไหนก็ได้นะครับเราเลือกสไลด์แบบไหนมาใส่ก็ได้ภาพแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสินค้าแบบนี้นะครับเข้ามานะครับโดยสินค้าพวกนี้นะครับผมไม่ได้ทำการปรับแต่งอะไรเลย จริงๆแล้วควรจะปรับแต่งสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชื่อรายละเอียดนะครับ ผมดึงขึ้นมาเลยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าวิธีการทำงานเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเขาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมีหลายๆสีหลายแบบเลยนะครับ ให้สามารถเลือกซื้อได้นะครับอันนี้นะครับก็มี Relate Product ให้เราด้วยนะครับนี่กดดูเป็นยังไงนะครับมีในส่วนของ Footer ด้วยนะครับว่าเราดูอันไหนไปบ้างแล้วนะครับหรือว่าเป็น Recent Review นะครับซึ่งรีวิวนะครับก็สามารถเลือกดึงมาได้แต่ ส่วนที่ดีก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกดึงมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับซึ่งน่าประทับใจมากนะครับแล้วก็จะเป็น Top Rate Product นะครับนี่แบบนี้ก็ทำได้นะครับในส่วน footer ข้างล่างนะครับในส่วนนี้จะเป็นของ footer เหมือนกันนะครับก็จะเป็น detail นะครับที่เราต้องการจะใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็เป็นพวก Recent Post Product Tag นะครับ หรือจะเป็นให้ติดต่อเราก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าแรกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาถึงตรงสินค้ากันแล้วนะครับเราสามารถทำแอนิเมชันแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับเว็บนี้นะครับผมทำสินค้าไว้อยู่ 6 หมวดนะครับก็จะเป็นเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงนะครับกางเกงผู้ชายกางเกงผู้หญิงรองเท้าผู้ชายรองเท้าผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แต่ว่าหน้าแรกเนี่ยผมดึงมาโชว์แค่2อันก็พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองทำเองดูนะครับว่าถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และในส่วนของแบนเนอร์ตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับง่ายมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่แบบนี้นะครับสามารถทำได้ซึ่งปกติเขาก็จะเล่นเองนะครับวิ่งวนไปวนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มนะครับนี่ สามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ลิงก์ไปไหนก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการปรับแต่งยังไงสร้างแบบไหนนะครับนี่ใส่อีเมลไปนะครับกด send ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นบล็อกนะครับผมก็ทำขึ้นมาให้ดูนะครับเราสามารถปรับแต่งได้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น footer แบบเดียวกันนะครับ ในส่วนเว็บก็น่าจะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ plugin ที่เราจำเป็นต้องใช้กันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับนี่ถ้าเข้ามาตอนนี้นะครับ ให้ถ้าเพื่อนๆกดตามลิงก์เข้ามาแล้วนะครับให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ เขาจะลด 35% เลยนะครับ จาก 89 นะครับตอนนี้นะครับเห็นบอกว่าแค่ 20 รายการเหลือ 57 เพราะว่าเป็น ช่วง Cyber Monday หรือ Black Friday ของเขาอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ 57.85 นะครับ ถูกมากเลยนะผมซื้อ 89 เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือธีมของเรานะครับที่เราจะใช้ก็คือธีม Flatsome นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็น อะไรที่ผมว่าขายดิบขายดีมากแล้วก็ยอดนิยมมากนะครับหลังจากที่ลองใช้ดูแล้วนะผมว่า มีการปรับแต่งที่ละเอียดมากนะครับแล้วก็ ใช้ดีมากๆนะครับก็เพื่อนๆใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับตอนนี้เนี่ยของตัว Team Forest เองนะครับเขาก็มีตัวนี้นะครับเนี่ยลด 50% นะครับ Cyber Monday นะครับ 50% Premium นะครับ WordPress Theme นะครับ เท่าที่ผมดูแล้วนะครับโปรเจกต์ต่อไปที่เราจะใช้กันนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะจะซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะใช้ตัวนี้ในการทำงานนะครับซึ่งตัวนั้นอีกโปรเจกต์หนึ่งต่อหน้าไปจากนี้อีกนะครับเรายังไม่จบแค่นี้เนาะอีกโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Partner Network นะครับก็จะเป็นอะไรดีเดี๋ยวค่อยมาบอกดีกว่า <laughs> อุบไว้ก่อนนะครับเป็น Partner Network นะครับขายของต่างประเทศนะครับดึงสินค้าเขาขายประเทศเขาเราได้ตังค์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Port 2นะครับ อ่านถูกไหมเนี่ยเหลือ29เหรียญเองถูกมาก นะครับขายไปแล้ว 21,000 เซลล์นะครับโอ้โหน่าจะเยอะอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้ที่ผมจะดูนะครับแล้วก็หลังจากคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการแนะนำแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับตั้งแต่ WordPress install มาใหม่ๆเลยนะครับไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันไปเลยนะครับแล้วคอยติดตามกันนะครับชมในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็แนะนำกันแล้วเพื่อนๆไปซื้อรีบไปซื้อก่อนนะครับ ตัว Dropship นะครับแล้วก็ตัวธีมนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มแล้วสำหรับธีมเดี๋ยวผมจะมีแนะนำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ